ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับแป๊ะดอนเจดีย์นะครับที่ตำบลบ้านโคกนะครับอำเภออู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พามาดูที่ดินนะครับเนื้อที่นะครับ11 ไร่ 2 งาน 16 ตารางวานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนนะครับแล้วก็ขากลับออกมานี่ก็จะให้พาดูตรงถนนตรงเนื้อที่ที่ติดกับถนนเส้นหมายเลข333นะครับไปดูกันครับ ครับส่วนตรงที่ดินนะครับตรงนี้ ลึกเข้าไปนะครับด้านนี้เลยนะครับด้านที่เป็นต้นไม้นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับลึกเข้าไปก็196 เมตรนะครับ196 เมตรนะครับแล้วก็จะเป็น เส้นตรงตรงไปนะครับตรงถึงประมาณที่เห็นเป็นต้นไม้ตรงนั้นนะครับไกลๆตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนิดนึงนะครับเนี่ยต้นไม้ไกลๆตรงนั้นนะครับ ก็ประมาณ80 เมตรนะครับแล้วก็จะขึ้นมาเป็นเส้นตรงนะครับ ขึ้นมาเป็นเส้นตรงประมาณ100นะครับ164 เมตรนะครับ164 เมตรนะครับแล้วก็จะมากลับมาตรงนี้ตรงที่ผมยืนตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก80 เมตรได้นะครับก็คือเป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมที่เป็นผืนผ้า สั้นๆนะครับผืนผ้าไม่ยาวนะครับ80 คูณ100 กว่าๆนะครับเป็นผืนผ้าลึกเข้าไปนะครับ ก็ ลึกเข้าไป100 กว่าเมตรนะครับทั้งสองด้านแล้วก็ส่วนทางด้านหน้าเนี่ยก็คือ80 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ความแน่นอนเดี๋ยวเราต้องมาวัดกันนะครับเพราะว่าวันนี้ เจ้าของก็ ไม่ได้มานะครับส่งมาให้แต่ รูปโฉนดแล้วก็ ความกว้างความลึกเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ เป็นที่เคยทำนานะครับเป็นที่เคยทำนาแต่ว่าคงจะไม่ได้ทำนานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่นาที่น่าจะเกี่ยวไปนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ลงอะไรนะครับ ด้านข้างนะครับข้างซ้ายข้างขวาก็เป็นที่โล่งว่างๆเปล่าๆนะครับ ข้างหลังก็เป็นที่โล่งว่างๆเปล่าๆเช่นกันนะครับส่วนทางด้าน หน้าผมตอนนี้นะครับก็จะเป็นที่ชุมชนนะครับเพราะว่า ด้านตรงข้างหน้าผมตอนนี้ก็คือเป็นเส้นที่ติดกับถนนเส้นหมายเลข333นะครับ ตรงเนื้อที่ตรงนี้ เดินเข้าไปก็คงจะไม่มีอะไรดูนะครับเท่าที่ผมอธิบายไปก็ ลึกไปตรงนี้ด้านนี้นะครับด้านซ้ายมือนี้ก็196 เมตรนะครับแล้วก็ ตัดตรงเข้ามานะครับแล้วก็มา ส่วนลึกทางด้านนู้นนะครับทางด้านหน้าตรงนั้นก็164เมตรนะครับแล้วก็ตัดตรงเข้ามา80เมตรนะครับ ส่วนทางด้านหน้า ตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นตัวอาคาร ตรงนี้ก็คือรีสอร์ทนะครับเป็นรีสอร์ทที่อยู่ริมถนน333นะครับ ที่ดินตรงนี้จะอยู่ข้างหลังรีสอร์ทนะครับ อยู่ข้างหลังรีสอร์ทนะครับแต่ไม่ได้หลังทั้งหมดนะครับจะมีส่วนที่เป็นด้านที่ติดกับถนนเส้น333นะครับก็หมายความว่าถ้าท่านทำธุรกิจตรงนี้นะครับเป็นรีสอร์ทตรงนี้อีกหนึ่งรีสอร์ทนะครับก็จะเป็นส่วนที่เป็น ติดกับถนนเส้นหมายเลข333เนี่ยอยู่2งานนะครับก็คือส่วนที่เป็น ครึ่งนะครับก็คือ11ไร่ครึ่งนะครับ16ตารางวานะครับ ครึ่งของ11ไร่ก็คือส่วนตรงนี้นะครับก็คือ200ตารางวานะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่ เห็นอยู่หน้ากล้องนะครับ หยุดหายใจเมื่อกี้ <laughs> หยุดหายใจสักครู่หนึ่งตรงนี้นะครับก็คือส่วนที่เป็น200ตารางวานะครับติดกับถนนเส้นหมายเลข333นะครับ ผมลืมให้ดูเสาหลักนะครับ เสาหลักตรงนี้ ก็จะเป็นเขต ของที่ดินนะครับ เสาตรงนี้นะครับ บรรยากาศด้านข้างนะครับ ยัง อยู่ในสภาพที่ ดีมากเลยทีเดียวนะครับไม่มีฟาร์มไม่มีการเลี้ยงวัวเลี้ยง จะมีวัวมาเปล่าผมไม่ทราบแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับแล้วก็เป็นที่ที่ ผมว่าไม่ได้ทำอะไรมา นานแล้วล่ะตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงที่ดินเรานี่ยังมีการผ่านการทำนาอยู่บ้างนะครับ แต่ปีนี้คงไม่ได้ทำนะครับไม่มีใครมาทำอะไรตอนนี้ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับก็ยังไม่มีใครมาทำอะไรปีนี้คงจะไม่ได้ทำนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางน้ำนะครับตรงด้านข้างตรงนี้เป็นทางน้ำ เดี๋ยวเราจะเดินไปให้ถึงถนนนะครับ ตรงนี้คือเสาเขตของ ทางหลวงนะครับก็คือหมายความว่า ที่ดินของเราจะเริ่มจากจุดนี้นะครับส่วนด้านหน้าของเรานะครับส่วนต่อไปตรงนี้นะครับ ก็เป็นส่วนที่เราจะทำถนนเข้ามานะครับ ตรงนี้หน้ากว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณ30เมตรนะครับเราสามารถทำถนนสัก10เมตรก็พอนะครับด้านข้างก็ปลูกต้นไม้นะครับสวยๆงามๆนะครับเป็นถนนเข้ามาสัก10เมตรนะครับลึกเข้าไปในพื้นที่นะครับ ก็ เป็นน่าจะเป็นสไตล์แบบนั้นนะครับ คงหนีแนวนี้ไม่พ้นนะครับ ไฟฟ้าประปานะครับไฟฟ้าประปาผ่านมาแล้วนะครับตรงนี้คือเสาไฟฟ้าด้านหน้าที่ดินนะครับ ไอ้ส่วนเรื่องรายละเอียดของการลง ไฟฟ้านะครับจะจำได้เลยหรือไม่นะครับผมไม่ทราบนะครับ อาจจะต้องต่อหม้อแปลงอีกนะครับไม่ทราบอันนี้ไม่แน่นอนนะครับไม่แน่ใจนะครับ น่าจะมีหม้อแปลงนะครับเพราะทางรีสอร์ทนั้นเขาก็ทำหม้อแปลงไว้ เนี่ย1ลูกนะครับที่จะเข้านำไฟฟ้าเข้า รีสอร์ทนะครับ ตรงนี้เราก็ทำเป็นถนนหูช้างเข้ามานะครับเป็น เขาเรียกว่าหูช้างนะครับเป็นถนนเข้ามาตรงพื้นที่ตรงที่ดินนะครับ ที่ท่านเห็นเป็นท่อดำๆอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูใกล้ๆนะครับ ค่อนข้างจะเดินลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า เจ้าของซื้อไว้แล้วก็ยังไม่ได้มาทำอะไรนะครับ ตรงนี้ก็คือท่อ ประปา ภูมิภาคนะครับตรงนี้คือประปาภูมิภาคซึ่ง ที่ดินของเรานะครับก็จะมี ประปาภูมิภาคนะครับในอนาคตนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือจะไม่ได้ใช้เป็นน้ำของประปาของหมู่บ้านนะครับเป็นประปาของ การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาตรง บนถนนเส้น333นะครับ ตรงข้างหน้ากล้องผมนะครับก็ไปอีกประมาณนะครับ5 กิโลเมตรนะครับก็ จะไปถึง ตลาดนะครับ ตำบลสักกระโจมนะครับ ตลาดสักกระโจมนะครับศูนย์รวมของ ธุรกิจนะครับในย่าน ตำบลสักกระโจมนะครับก็ไปอีก5 กิโลเมตรนะครับทั้ง สถานที่ราชการและโรงพยาบาลนะครับ ส่วนด้านหน้าที่ดินนะก็จะมีกิจการอยู่บ้างนะครับเป็น ร้านอาหารนะครับเป็นโรง ไม่ทราบว่าเป็นโรงซ่อมอะไรนะครับ ทางด้านหน้าทางด้านนู้นนะครับก็จะมีวิว ภูเขาเล็กน้อยนะครับ สามารถมองเห็นได้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ ตรงนี้ที่ผมหันหน้ากล้องเข้าไปนี่ก็คือทาง200นะครับพื้นที่200ตารางวานะครับที่จะเข้าไปตรงที่ดิน11ไร่เมื่อสักครู่นะครับ หน้ากว้างก็จะมาชนกับตรงกำแพงของ เรนโบว์รีสอร์ทนะครับผมก็จะเดิน เรื่อยๆมานะครับให้เห็นด้านหน้าของเรนโบว์รีสอร์ทนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าของผมที่ถนนตรงไปด้านโน้นนะครับก็คือไปที่อำเภออู่ทองนะครับ ไปนครปฐม ราชบุรีนะครับเลาขวัญนะครับตรงนี้คือเส้นทางเส้นสายหลักนะครับอีกด้านหนึ่งอีกเส้นหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เนี่ยนะครับก็คือเรนโบว์รีสอร์ทนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ เส้นทางข้างหลังผม คือตรงนี้ไปสระกระโจมแล้วก็จะต่อไปที่ อำเภอด่านช้างนะครับอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีไปอุทัยธานีนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายอย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะไปที่ อำเภออู่ทองนครปฐมราชบุรีนะครับ ถือว่าตรงนี้เป็นนะครับเป็นเส้นทางเส้นสายเลือดหลักของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่ดินตรงนี้อยู่ติดกับเส้นหมายเลข333นะครับ แต่ติดแค่ประมาณ 200 ตารางวานะครับหน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณสัก30 เมตร ประมาณนั้นนะครับทำถนนเข้าไป 10 เมตรนะครับ ส่วนที่เหลือก็ปลูกต้นไม้ด้านข้างนะครับ ถ้าท่านจะทำเป็นรีสอร์ทนะครับ ในราคานะครับไร่ละแค่ 400,000 บาทนะครับคิดตามเนื้อที่เต็มพื้นที่เลยนะครับไร่ละ 400,000 บาทนะครับ ส่วนครึ่งก็ ยังคิดสตางค์อยู่นะครับ 11 ไร่ครึ่งนะครับ ไร่ละ 400,000 บาทนะครับ สนใจนะครับ สนใจโทรมาเลยนะครับ 0660568444 นะครับ ก็ <coughs> จะต้องเร่งนิดนึงนะครับ เพราะว่า <coughs> ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำสัญญาผูกมัดกับ เจ้าของ ที่ดินนะครับ ก็ใครขายได้เร็วก็ได้ไปนะครับ ก็อยากจะย้ำว่านะครับ ก็ขอให้ถ้าสนใจนะครับ รีบโทรนัดนะครับ รีบโทรนัดนะครับ อย่าชะล่าใจนะครับ บางครั้งบางทีลูกค้าดูแล้วชะล่าใจปล่อยทิ้งไว้นะครับ พอ โทรมาอีกครั้งหนึ่งก็ไปซะแล้วนะครับ 0660568444 นะครับแล้วพบกันนะครับ ขอบคุณมากครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ